โอเค ทุกคน คลิปที่ผมลงไปตะกี้นี้ น่าจะกำลังโหลดอยู่ คือผมอะลองเข้ามาอีกรอบใช่ไหม ซึ่งมันเสร็จแล้ว เสียงผมข้างในอาจจะไม่แหบ มั้ง <laughs> เออ ใช่ ผมลืมบอก พี่สาวคนนั้นเขาบอกว่าให้ลดเสียงเกมอะ drop ลงเลย แบบ drop ไปเลย แบบ ให้ปิดไปเลยอะ ซึ่งผมอะที่ผมไม่ปิดสักทีใช่ไหม ที่ผมไม่ปิดอะ เพราะว่าผมอยากให้ ทุกคนอะได้ยินเสียงเกมมันด้วย เพราะแบบมันเขาเรียกไงอะ ผมรู้สึกว่า มันจะได้ ไม่รู้อะ ผมไม่รู้ มันแบบ มันอธิบายว่าอะไรอะ แต่แบบ คือมันชินหูผมดีอะ แล้วเขาเอาอีเวนต์นั้นออกแล้วเรียบร้อย เออ ผมอะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ไม่ได้สุ่มได้ระดับแดงอะ พอสุ่มได้ตัวใดตัวหนึ่งอะ ที่ไม่ต้องการอะ ในระดับแดงมันจะเป็นอะไรที่เสียดายมากเลยเว้ย ไม่ใช่เสียดายที่ต้องสุ่มใหม่นะ เสียดายเงิน นั่นแหละ ผมเสียดาย ก็สาเหตุถูกเปลี่ยนแล้ว ซึ่งผมไม่ได้สุ่มครับ เพราะผมดวงไม่ดีพอที่จะได้ ทั้งชีวิตเนี้ยผมได้ระดับแดง ยูคิมิยะนี่ได้เยอะสุดแล้ว รองมาก็ เป็นไอคุ ไอคุได้3รอบ ยูคิมิยะน่าจะได้4 โคนิกามิได้น้อยสุด ลินกับโคนิกามิคือได้น้อยสุดของผมนะ ชิโดคือไม่ได้เลย คือผมไม่เคยได้เลย ดอลลอเรนโซ 2 ไม่ได้ก็3รอบนี่แหละ ไอ้ แม่ง นั่นก็คือระดับสีแดงอะ อันนี้ก็เป็นโค้ดเก่านะ เพราะผมลองใส่ละ เปิดกดปรับ โน นี่ก็จะเป็นโค้ดเก่านะ ซึ่งผมใส่ไปแล้ว ถือว่าตะกี้ไม่เป็นอะไรเกิดขึ้นในการเพราะว่าผมขี้เกียจตัดทิ้ง ก็เป็นความฝันแล้วกันนะ นี่ โค้ดนี้ รีบใส่ก่อนที่มันจะหมดอายุ ใคร <coughs> ที่ใส่แล้วก็ไม่เป็นไร คือผมคิดว่าอัปเดตนี้ คือผมคิดว่าอัปเดตนี้มันน่าจะเป็น อัปเดต เนาะ ก่อนที่จะเข้าคุยเรื่องตะกี้นี้ไอ้เรื่องที่ผมบอกว่าอัปเดตนี้จะเป็นอะไรที่อย่างอะ คือ ทำไมไอ อะไรวะชีโดมัน โดนรี skill บ่อยจังวะ ไม่ใช่รี skill โอ้โห เดี๋ยวนะซาอิ
そうやってまだ俺の弟でいるうちは。
ทรงนี้ผมว่าใช่ ใช่เลย ใช่เลย
お前は俺を超えられない。
ใช่เลย โอ้โห เปิดเกมมากูเจอเลยเหรอ ฮาเกิน โอเค ก็มีแค่นี้ ผมแค่จะลงเสริมจากคลิปที่แล้วเฉยๆว่าเกมมันได้อัปเดตแล้ว เกมมันนี้แล้วตอนประมาณ 5 ทุ่มเท่าไหร่ไม่รู้นี่แหละ ก็คือเกมมันจะอัปเดตตอนนั้นไอ ตอนนี้แหละ แต่แบบมันจะนี้ ซึ่งผมคิดว่าโค้ดน่าจะ ถ้าที่ผมคิดนะ โค้ดน่าจะยังไม่รีตอนนี้หรอก โค้ดน่าจะยังไม่เปลี่ยนตอนนี้ เดี๋ยวโค้ดน่าจะเปลี่ยน อีกสักพักเลยแหละ เดี๋ยวผม จำอันนี้ วันนี้ผมลงคลิปไป2คลิปเลยนะเนี่ย ไม่สิคืนนี้มากกว่า โอเค bye bye เฮ้ย ผมไม่ไว้เข้าบ่ายคนง่ายๆหรอก จะเล่นก่อนสักตาดีไหม ไม่ เล่นก่อนสักตาดีไหม ไม่ เล่นก่อนสักตาดีกว่านะครับ ใช่ ผมไม่เล่นหรอก bye bye